21 มกรานะครับ พระอาทิตย์ยามหน้าหนาว ก็ตะวันอ้อมข้าวนะครับ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่งขึ้น เช้านี้ฝนตก เมฆมาก เรามาดูระบบกันว่าทำงานอย่างไรนะครับ ถ้ามีเมฆมากฝนตก ฝนตกตกอย่างนี้นะครับ เมฆปิดอย่างนี้ 9 โมงก็จริงครับ แต่แรงดันไม่ได้เยอะนะฮะ อย่างของโรงไฟฟ้าเอดิสันซึ่งเป็น DC มีทั้งหมด 6 สตริงนะครับ 36 แผ่นโพลี 280 วัตต์มือสอง ตอนนี้แรงดันลงมาอยู่ที่ 100 กว่าโวลต์นะครับ เพื่อเนื่องจากดึงกระแสไป 6 แอมป์ ต้องมุมนี้ 6 แอมป์ 5 แอมป์ 6 แอมป์นะครับ 700 กว่าวัตต์ ไม่ค่อยชัด เอาเป็นว่าพอมองเห็นนะครับ 5 แอมป์ 6 แอมป์ 700 กว่าวัตต์ กินไหนครับ นี่ครับ ส่งไปที่โรงพนักงานนะครับ แล้วก็ยังมาช่วยโรงไฟฟ้าของเทสลา ซึ่งตัวนี้คือมิเตอร์ที่จ่ายมาจากเอดิสันนะครับ ที่มาช่วยกับเทสลาว่าที่แปลงเป็น AC แรงดันตกไปอยู่ 100 กว่าโวลต์นะครับ กำลังขยับมาที่ 3 แอมป์ 5 แอมป์ เพื่อชาร์จลงแบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ 24 โวลต์ แรงดันอยู่ที่ 26 กว่า 27 ก็เกือบเต็มฮะ ซึ่งตอนนี้โรงไฟฟ้าของเทสลานะครับ ก็จะมีอัลมาฟัส 3 แผ่นอนุกรม 5 สตริงนะครับ เพราะฉะนั้น 1 2 3 4 5 5 สตริงแรงดันก็จะเหลืออยู่ 100 กว่าโวลต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอแรงดันมันใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยกัน ก็มาจ่ายให้กับไฮโวลต์นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าของเอดิสันซึ่งเป็น DC นะครับ วันนี้ฝนตกปั๊มน้ำไม่ได้ใช้นะครับ โรงครัวก็ใช้ตู้เย็น เพราะฉะนั้นวัตต์เหลือๆก็มาช่วยกันนะครับ ผลิตเพื่อให้กับเอดิสัน เพื่อให้กับเทสลาได้ทำงาน ส่วนอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำทำน้ำตกนะครับ ไม่ใช่น้ำตก ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ กับสวนนอกก็วันนี้ฝนตกก็คงไม่ได้ทำงานอะไร เพราะว่าตัวนี้คุมด้วยแรงดันอยู่แล้ว ถ้าแรงดันโวลต์ไม่ถึงก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือเรื่องราวของโรงไฟฟ้าพึ่งพาตนเอง 100% ไม่มีไฟหลวงเข้ามาเลย